วันนี้มีอะไรมาเล่า
เพราะสิ่งดีๆที่ได้อ่านมาควรค่าแก่การแบ่งปัน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผม น่านทยากรเพ็ญศิริกุลนะครับ วันนี้จะชวนทุกคนมาสำรวจกับหนังสือเล่มเดิมที่มีชื่อว่า Future Trend Ahead 2025 โดย SCBX นะครับ หัวข้อที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการที่ประเทศเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับ ปัจจัยหนึ่งที่หนีไม่พ้นแน่ๆเลย คงเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีการปรับเปลี่ยนทิศทางขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นรัฐบาล ใครจะเป็นผู้นำณตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยมี 5 หัวข้อที่น่าสนใจนะครับ ที่ต้องจับตาดูในปีนี้เกี่ยวกับการเมืองไทยนะครับ เรื่องแรกเลยก็เป็นเรื่องของโลกดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับเรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของการเมืองที่เหลืออยู่อีกครึ่งเทอมกับรัฐบาลเพื่อไทยนี้นะครับ เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญไทยจะไปในทางไหนจะถูกแก้ไขหรือไม่นะครับ เรื่องที่ 4 การโยกย้ายเข้ามาของแรงงานเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกับเราหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ไทยจะได้รับผลกระทบอะไรไหมหรือว่าสามารถรักษาความเป็นกลางได้หรือเปล่านะครับ เรามารับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี้ยโลกดิจิตอลเนี่ยครับหมุนไปเร็วมากนะครับ เทคโนโลยีอะไรต่างๆ ก็หมุนไปเร็วเช่นกันนะครับ บทบาทของเทคโนโลยีเนี่ยก็ถูกเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ อุตสาหกรรมในหลาย ๆ ธุรกิจใช่ไหมครับ ทีนี้รัฐบาลก็ต้องปรับตัวตามเหมือนกันนะครับ ก็เลยมีปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า 3C 4D นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาไล่แต่ละอันไปว่า 3C คืออะไร 4D คืออะไรนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ 3C ก่อนนะครับ C แรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของ Complaint Management นะครับ การบริหารจัดการข้อร้องเรียนต่างๆนะครับ ภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ ในการที่จะรับข้อร้องเรียนจากประชาชนเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องแบ่งกลุ่มออกมาว่าอันไหนที่เป็นไปได้นะครับ ก็ลงมือทำอาจจะทำได้ทันทีหรือใช้ระยะเวลานาน หรือว่าอันไหนอาจจะต้องทำในอนาคตนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเรื่องของข้อร้องเรียนที่เป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการชี้แจงเหตุผลกับประชาชนอย่างชัดเจนว่ามันเป็นเพราะอะไรมันติดขัดตรงไหนนะครับ เพื่อที่ว่าประชาชนจะได้เข้าใจแล้วก็รับรู้ว่ารัฐบาลเนี่ยมีการรับรู้เรื่องนี้แล้ว และจะมี action ยังไงนะครับ เรามาต่อกันที่ C ที่ 2 นะครับ Citizen Active and Centric นะครับ การมีพลเมืองตื่นรู้และเป็นศูนย์กลางนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าพลเมืองตื่นรู้สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าหมายความว่าอะไรนะครับ พลเมืองตื่นรู้คือพลเมืองที่ มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความตระหนักรู้ในเรื่องของสังคมต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่ภาครัฐอาจจะต้องสนใจพลเมืองตื่นรู้มากขึ้นด้วยการเปิดโอกาสให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารกับทางภาครัฐภาคเอกชนมากขึ้นนะครับให้เข้ามามีบทบาทในการรับผิดชอบแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในชุมชน หรือระดับประเทศก็ตามนะครับ C สุดท้ายนะครับ collaboration ความร่วมมืออันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างนโยบายสร้างบริการที่ตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจกับทุกคนครับ เรามาพูดถึง 4D กันบ้างนะครับ D แรกเลยคือ Digitalization นะครับการเปลี่ยนไปสู่ยุคของดิจิทัลนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโลกดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างหมุนไวใช่ไหมครับหลักๆที่เราได้ยินกันอาจจะเป็นเรื่องของ AI นะครับ AI เนี่ยเข้ามามีบทบาทในทุกแวดวงมากไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ล้วนมีการพูดถึง AI ใช่ไหมครับ ภาครัฐเองเนี่ยอาจจะต้องหันมาสนใจเรื่องนี้บ้างขึ้นการวางกลยุทธ์การนำ AI เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยครับ ถ้าภาครัฐเองเนี่ยก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้นะครับประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับทางภาครัฐเองแล้วก็ภาคประชาชนด้วยเช่นกันครับ D ที่2นะครับก็คือเรื่องของ Data Driven นะครับการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนะครับ เมื่อกี้ D แรกพูดถึง Digitalize ไปใช่ไหมครับการใช้ AI ต่างๆทีนี้เรื่อง Data ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรละเลยนะครับภาครัฐเองเนี่ยที่เป็นแกนนำในการบริหารจัดการข้อมูลต่างๆอาจจะต้องให้ความสำคัญด้านนี้ด้วยนะครับการจัดการฐานข้อมูลที่แม่นยำนะครับประมวลผลวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ภาครัฐเองเนี่ยอาจจะต้องเร่งดำเนินการให้เกิดขึ้นนะครับ D ที่3นะครับ diversity and inclusion นะครับความหลากหลายและความเท่าเทียมนะครับปัจจุบันความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะความนึกคิดความเป็นตัวตนเนี่ยครับการที่ภาครัฐจะให้บริการในรูปแบบเดียวก็คือ one size fit for all เนี่ยอาจจะไม่สามารถตอบสนองให้กับทุกกลุ่มได้อีกต่อไปนะครับการที่เรามีข้อมูลแล้วก็นำมาประมวลผลมาวิเคราะห์เนี่ยเราอาจจะสร้างการบริการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับส่งเสริมให้ความเท่าเทียมสมบูรณ์มากขึ้นครับ D สุดท้ายนะครับ disruption proof นะครับการมีภูมิคุ้มกันต่อความท้าทายที่ผันผวนนะครับถ้าทุกคนจำกันได้นะครับในช่วง ประมาณปีที่ผ่านมานะครับหลายๆปีที่ผ่านมาเราจะพูดถึงเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ใช่ไหมครับสร้างผลกระทบให้กับประเทศนะครับหลายธุรกิจก็ต้องปิดตัวลงนะครับภาครัฐเองเนี่ยอาจจะต้องหันมาสนใจแล้วก็ใส่ใจในการเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้อีกในอนาคตนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็จะสามารถรับมือได้อย่างทันท่วงทีครับ ไปแล้วสำหรับหัวข้อแรกนะครับหัวข้อที่2เนี่ยครับครึ่งเทอมกับรัฐบาลเพื่อไทยใช่ไหมครับทีนี้อยากจะพาทุกคนมาทบทวนกันหน่อยว่าหลังจากการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ก็พรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ เนื่องจากมีตัวแปรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสวกลุ่มอำนาจเดิมนะครับทำให้แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยขึ้นมาแทนครับ เรื่องที่2นะครับ การกลับมามีบทบาทของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยครับเราจะได้เห็นตามข่าวครับว่า อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการบริหารร่วมกับรัฐบาลเนี่ยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็มีการตั้งข้อกังขาเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ว่าการกลับมาครั้งนี้กลับมาอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ เรื่องที่3นะครับหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยครับมีคำตัดสินให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำรัฐบาลแทนนะครับมีการเสริมความเข้มแข็งให้กับรัฐบาลด้วยการนำพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลด้วยครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่4นะครับหลังจากที่มีการยุบพรรคก้าวไกลไปก็มีการรวมตัวขึ้นมาใหม่ในชื่อของพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ยังคงแสดงบทบาทในมุมฝ่ายค้านเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องนะครับผู้สนับสนุนเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ กลับมาที่ปัจจุบันนะครับนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าในอีก2ปีนะครับแรงตึงเครียดก็สูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเนื่องจากผลงานของรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีความเด่นชัดเป็นรูปธรรมมากนักนะครับหลายๆนโยบายที่รับปากไว้ตอนหาเสียงเนี่ยก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับทำให้เกิดคำถามขึ้นในกลุ่มที่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยในสมัยที่แล้วเนี่ยครับว่านโยบายเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าและจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ทางด้านฝ่ายค้านเองเนี่ยก็เผชิญปัญหากับการเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยครับผู้บริหารกลุ่มใหม่อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่ากับผู้บริหารรุ่นก่อนๆนะครับแล้วก็สสในพรรคเนี่ยก็ยังมีคดีการเมืองที่ยังค้างคาอยู่นะครับ ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับว่ารัฐบาลจะทำผลงานได้โดดเด่นมากน้อยขนาดไหนนะครับหลายๆนโยบายจะเกิดขึ้นจริงไหมแล้วก็ทิศทางที่จะไปเนี่ยครับจะไปในทิศทางไหนนะครับ ฝ่ายค้านเองเนี่ยครับก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกันว่าจะมีแผนการอย่างไรหรือเตรียมตัวอย่างไรก่อนการเลือกตั้งปี 2570 ที่จะมาถึงนะครับ เรามาต่อกันที่หัวข้อที่3นะครับรัฐธรรมนูญไทยจะไปในทิศทางไหนนะครับจะถูกแก้ไขหรือไม่นะครับเราคงได้ยินเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งครั้งที่แล้วใช่ไหมครับหากนับเฉลี่ยเนี่ยรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับจะมีอายุราวๆ 4.6 ปีนะครับเรียกได้ว่าทุก 4.6 ปีเนี่ยแทบจะมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ตลอดนะครับ ขอย้อนกลับมาในรัฐบาลของ นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยครับก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้ข้อสรุปมาว่าให้ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยทำประชามติ3ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือการทำประชามติเพื่อขอความเห็นชอบจากประชาชนนะครับว่าเห็นชอบที่จะให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยไม่แก้ไขหมวด1หมวด2หรือไม่นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีของปีนี้นะครับปี 2568 นะครับ ที่2นะครับ เพื่อขอความเห็นชอบจากประชาชนเกี่ยวกับการที่รัฐสภาจัดทำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ เพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะครับคาดว่าจะเป็นกลางปี 2568 เช่นกันครับ ครั้งที่3นะครับก็คือการขอความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายหลังจากที่สสรจัดทำแล้วเสร็จในช่วงกลางปี 2567 นะครับ แต่เมื่อนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยครับทำให้ความเชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายตามแนวทางการทำประชามติเนี่ยก็ต้องล่าช้าออกไปอีกนะครับแม้ว่านายกอุ๊งอิ๊งจะแถลงไว้ในนโยบายว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ก็ตามนะครับก็เป็นที่น่าจับตามองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจะถูกแก้ไขในรัฐบาลนี้หรือเปล่านะครับ หัวข้อที่4นะครับการโยกย้ายเข้ามาของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับต้องบอกว่าอัตราในการย้ายถิ่นฐานเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับภาวะสงครามภายในประเทศนะครับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ส่งผลให้รายได้เนี่ยครับในครัวเรือนลดลงนะครับประชากรก็เริ่มมองหาที่ที่สามารถทำรายได้ได้สูงขึ้นนะครับก็3ประเทศที่เป็นจุดมุ่งหมายหลักในการย้ายมาก็คือมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ไทยนะครับซึ่งเป็น3ประเทศที่มีความต้องการแรงงานสูงในภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและการบริการนะครับ ไทยเองก็เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับก็เผชิญกับสถานการณ์แรงงานขาดแคลนด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งทางภาครัฐเองเนี่ยครับอาจจะต้องหันมาสนใจเรื่องของการบูรณาการแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นนะครับอาจจะเปิดโอกาสให้แรงงานเพื่อนบ้านที่มีทักษะสูงเช่นแพทย์พยาบาลเนี่ยครับเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานด้านนี้มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการลดภาระของการขาดแคลนแรงงานในประเทศนะครับ เนื่องจากการที่มีการบูรณาการของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับเราอาจจะเห็นข่าวเรื่องของความเหลื่อมล้ำความแปลกแยกกับทางเชื้อชาติที่เกิดขึ้นเนี่ยครับรัฐบาลก็อาจจะต้องหาวิธีรับมือกับส่วนนี้ด้วยเช่นกันครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่5นะครับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับไทยจะสามารถรักษาความเป็นกลางได้หรือไม่นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจัยที่สำคัญที่เป็นแกนกลางในการเปลี่ยนไปของภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยครับน่าจะหนีไม่พ้นการมาถึงของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่สร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความผันผวนได้ตั้งแต่วันแรกที่รับตำแหน่งเลยนะครับด้วยนโยบาย America First นะครับหรืออเมริกาต้องมาก่อนนะครับ ด้วยนโยบายเนี่ยครับเราจะเริ่มเห็นสงครามทางการค้าที่สหรัฐเนี่ยกับจีนค่อนข้างทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้อีกครับ ส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยครับอาจจะยังมีไม่เห็นให้ชัดเจนมากนักนะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็ข่าวจากทางภาครัฐเองที่การส่งชาวอุยกูร์กลับให้กับทางการจีนเนี่ยครับ ทางสหรัฐเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีการตอบโต้สำหรับไทยเนี่ยครับด้วยมาตรการการจำกัดวีซ่าออกมานะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยครับ ไทยจะเอ็นเอียงไปในทิศทางไหนหรือเปล่าหรือว่าจะรักษาความเป็นกลางได้หรือเปล่าครับ Key Takeaway นะครับฟังมาถึงตรงนี้คงพูดได้ว่าทิศทางในการเมืองของไทยเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างเสียผลประโยชน์ไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็การเมืองที่เหลือครึ่งเทอมของพรรคเพื่อไทยจะสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะครับจนเรียกคะแนนกลับมาได้หรือเปล่านะครับรัฐธรรมนูญไทยจะถูกแก้ไขในยุคสมัยของนายกอุ๊งอิ๊งหรือไม่นะครับตามที่ได้ประกาศไว้นะครับแล้วก็การบูรณาการกับการผู้ที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามานะครับ รัฐบาลจะสามารถจัดการกับความขัดแย้งได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายเนี่ยไทยจะรักษาความเป็นกลางในสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีนหรือไม่นะครับก็ต้องจับตาดูต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ